เดินทางมาถึงขั้นตอนเก็บเต็นท์ออโต้สีเขียววิมานแอร์เจ็ดฟุตนะครับ ก็คือต้องรูดเปิดประตูก่อนนะครับเห็นไหมเปิดประตูแล้วก็เนี่ยเก็บมันไว้อย่างนี้อ่ามันจะมีผลตอนเราพับบีบหัวมันลงบีบโช้คมันลงแล้วก็หุบเข้า หุบเข้าโดยที่ให้ขาทั้งสี่คางออกหมดเลย แล้วก็พับเข้า ให้มันสนิทสนิทนะนั่นแหละ อ่าหนึ่งข้างโอเค ทีละข้างอีกรอบนึง นี่ อืมเห็นไหมมันจะเป็นสามเหลี่ยมจับให้มันเป็นสามเหลี่ยม สวยๆอืมแล้วก็ดูโครงข้างในมัน เข้าไปฝั่งนี้เข้าไปเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนั่นแหละ อ่าแล้วก็มาจัดตรงโครงตรงนี้ใหม่อีกรอบนึง เดินทางได้